สวัสดีครับพี่พี่น้อง มื้อนี้พ่อๆกันกับไอ้เขยห้วยเม็ก channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หลังพายุสงบฝนตกพี่น้องไอ้เขยบ่ได้เข้าบ้านครับไอ้เขยก็ นอนหน้าคือเก่าล่ะพี่น้องนอนหน้าเฝ้างัวพี่น้องงัวแปดตัวไอ้เขยก็นอนอยู่เถียงหน้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้อง กับข้าวของไอ้เขยมื้อนี้ก็ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับคนนอนหน้านี่ครับไอ้เขยสิเบิ่งครับ ไข่เจียวพี่น้องไอ้เขยไข่เจียวครับอ่า ข้าวต้มครับ ดีครับข้าวต้มไปเคยกะ เฮ็ดง่ายๆครับกับน้ำพริกพี่น้องกินง่ายๆครับนั่นน้ำพริกเอ่อ นี่ครับพี่น้อง แล้วก็สุมกองไฟพี่น้อง อาจสิมีวิสกี้ไว้นิดหน่อยครับพี่น้องวิสกี้ไว้ นี่ครับ เพื่อคลายหนาวเนาะพี่น้องเนาะมามาเมื่อกี้ก็เคยขออนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาตครับ นี่ครับวิสกี้ไว้พี่น้อง มามาพี่น้อง มากินกับเขยเม็กเนาะครับเนาะ พายุลงฤดูเข้ามาพี่น้อง ไอ้เขยเข้าบ้านบ่ได้ครับ ฟ้าห้องเปียงป้างเปียงป้างโอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาย่านครับ ทั้งลมทั้งฝน นี่ครับ เดี๋ยวไอ้เขยขออนุญาตนะครับเด้อมากินไก่ๆพี่ไก่ๆน้องนี่ครับเข้าบ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บครับพี่น้องเบิดเท่านั้นทั้งแซ่บพี่น้อง นี่ครับ ไข่เจียวง่ายๆพี่น้องไข่เจียวง่ายๆเขาฮ้อนๆพูดควนทุยทุยทุยเลยพี่น้องเอ้ย ยังฮ้อนๆอยู่เลยพี่น้องเนี่ย มามามากินไข่เคยพี่น้อง แซ่บน้ำกันครับแซ่บน้ำกัน กินง่ายยุ่งง่ายยุ่งทีละพี่น้อง อีสานบ้านเฮา กินง่ายๆครับ ฝนมันตกฟ้าห้องโอ้พี่น้องแตกตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลยพี่น้องเอ้ย เคยกับพ่อกล้าเข้าบ้านครับ ย่าน ทางที่สัญจรไปมากครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยให้ก็หนาฝนครับ อันนี้ขนาดว่าเดือนสิบเอ็ดกว่าเดือนสิบสองเลยพี่น้องเนี่ย ก็ยังงั้น ป้าแบบฝนมาแต่สายฝนลงฤดูเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินข้าวใกล้เขยครับกินง่ายๆเลยพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายครับชีวิต บ้านป่าเจ้าไอ้ชนะพี่น้องมาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันครับ สุมไฟไรยุ่งพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ มีวิสกี้มีวิสกี้ไว้ปิดไอ้เถียงหน้าไว้พี่น้อง เพื่อป้องกันหนาวนะครับเนาะ ง่ายๆเลยพี่น้อง อยู่นี่เคยกับอ่ามีข้าวสารติดไว้พี่น้องมีข้าวสารติดไว้กับไข่เนาะครับเนาะเพื่อฉุกเฉินเคยบ่ได้เข้าบ้านเคยกับเฮ็ดกินเองครับพี่น้อง แซ่บครับครับเอาละพี่น้องคลิปนี้เคยกับ ฝากไว้สำนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยครับเด้อลาไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ